สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับนวัตกรรมของพวกเรานะคะ นั่นก็คือชื่อว่า 4 in 1 เราไปดูกันเลยว่าเรามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีท่อ PVC 3 ทาง ข้องอที่มีขนาด 45 องศา และ 90 องศา และสุดท้ายนะคะ ก็คือเชือกค่ะ
ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำนวัตกรรม ต่อไปเราไปดูกันเลยว่า เรามีวิธีการขั้นตอนในการประกอบในการทำนวัตกรรมนี้ยังไง ไปดูกันเลย
สำหรับในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำตลับเมตรมาวัดกับท่อ PVC วัดตามขนาดที่เราตั้งใจว่าเราจะเอาความยาวประมาณไหน หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ตัดตามที่เราวัดไว้ค่ะ หลังจากที่เราตัดท่ออะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำท่อที่เราตัดได้เนี่ยมาใส่พวก ข้องอ 45 องศา แล้วก็ข้องอที่เป็น 90 องศา และอันสุดท้ายนะคะก็คือ 3 ทาง เราจะเอาของพวกนี้มาประกอบเป็นรูปร่างที่เรากำหนดไว้ค่ะ หลังจากที่เราได้รูปร่างตามที่เรากำหนดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนที่ใช้เวลานานนานแบบนานมากๆ ก็คือการถักตาข่ายค่ะ โดยที่เราจะนำ เชือกที่มันเป็นผ้า เป็นลักษณะผ้าใช่ไหมคะนำมาร้อยเป็นตาข่ายเหมือน ร่างแหค่ะ เราจะร้อย ตั้งแต่ตรงสี่เหลี่ยมด้านหน้าแล้วก็ ร้อยลงมาข้างล่างค่ะ เรามาดูกันเลยว่าร้อยประมาณไหนก็ ดูในคลิปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราร้อยด้านหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาร้อยด้านหลังกันต่อค่ะ เมื่อเราถักด้านที่2เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มถักด้านที่เหลือกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมของพวกเรานะคะ นั่นก็คือชื่อนวัตกรรมว่า 4 in 1 ซึ่งเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับทักษะกีฬาฟุตบอลทั้งหมดค่ะ เรามาชมกันเลยว่ามันสามารถใช้ในทักษะอะไรได้บ้าง เราไปดูกันเลย
Let's go!
ค่ะ ทักษะแรกนะคะจะเป็นการแปบอลค่ะ ค่ะและทักษะต่อไปนะคะ จะเป็นการฝึกทักษะเบื้องต้นของผู้รักษาประตูนะคะ เป็นการส่งลูกและรับลูก ค่ะและทักษะต่อไปนะคะ จะเป็นการฝึกความแม่นยำของนักกีฬาฟุตบอลนะคะ โดยเราจะให้นักกีฬาฟุตบอลเตะฟุตบอลให้ผ่านช่องที่เรากำหนดไว้นะคะ เรามาดูกันเลยว่าปฏิบัติยังไงไปดูกันเลยค่ะ และทักษะสุดท้ายนะคะ จะเป็นการฝึกความแม่นยำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นการฝึกโดยการยิงประตูค่ะ
สำหรับเหตุผลที่เราคิดสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าพวกเราได้พบเจอกับปัญหาจริงที่ภายในโรงเรียน มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับการซ้อมกีฬาฟุตบอลไม่เพียงพอต่อนักกีฬาที่มีอยู่ พวกเรานะคะ จึงคิดค้นนวัตกรรมที่มีชื่อว่า 4 in 1 เพื่อจะได้เพิ่มประสิทธิภาพทักษะกีฬาฟุตบอลของนักกีฬาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ของนวัตกรรมนี้นะคะ 1 เลยที่สำคัญที่สุด คือราคาไม่แพงมาก 2. อุปกรณ์ที่นำมาประดิษฐ์นะคะ สามารถหาได้ง่าย 3. เป็นอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักเบาสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ และ 4 นะคะ นักกีฬาคนไหนที่ไม่มีคู่ซ้อมเนี่ยสามารถซ้อมทักษะการแปบอลเบื้องต้นกับนวัตกรรมเราได้ค่ะ